ผู้ชายคนนี้คนที่สร้างแอปพระคัมภีร์เนี่ยคนที่ทำแอปพระคัมภีร์เนี่ย เขาเป็น ในในตอนนั้นน่ะ น่าจะถอยไปสักแบบโอ้หลายปีแล้วนะสี่สิบห้าสิบปีที่แล้วเนี่ย เขาอ่ะมีความฝันเขามีความฝันหนึ่งว่าเขาอยากจะเอาพระคัมภีร์เนี่ย ให้คนที่ให้คนเนี่ยมีพระคัมภีร์ไปในทุกๆที่ไม่ว่าคนไม่ว่าคนเหล่านี้จะไปที่ไหนเขาจะสามารถเปิดพระคัมภีร์อ่านได้ในทุกที่เพราะว่าในสมัยนั้นน่ะพระคัมภีร์ที่เรามีส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเล่มใหญ่ๆนะคะจะเอาไปในทุกที่ก็น่าจะลำบากอยู่เหมือนกันเขาก็อธิษฐาน เขาก็อธิษฐานเขาบอกว่าผมอ่ะมีความฝันผมอยากให้พระคัมภีร์ไปอยู่ในโทรศัพท์ของทุกคนแต่ในสมัยนั้นยังเป็นโทรศัพท์แบบปุ่มกดอยู่ค่ะพี่น้อง สมัยนั้นยังเป็นแบบหน้าจอขาวดำแล้วก็เป็นปุ่มกด เป็นโนเกียสามสามหนึ่งศูนย์อะไรเงี้ย ซึ่งมันมันมันไม่สามารถทำได้อาจารย์โจซินก็หนุนใจเขาว่า ให้คุณเชื่อในพระเจ้าและให้คุณอธิษฐานเผื่อนิมิตเผื่อความฝันของคุณต่อไป ผมรู้ว่าวันหนึ่งพระเจ้าจะให้สิ่งนี้สำเร็จทั้งที่วันนั้นอ่ะมันดูเป็นไปไม่ได้เลยนะมันดูยังไม่มีสมาร์ทโฟนเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ยังไม่มียังไม่มี การคิดค้นสมาร์ทโฟนมาก่อนมันมันดูห่างไกลจากความฝันของเขามาก ก็คือเหมือนผู้สนับสนุนก็หายไปเงินทุนก็หมด เขาก็เลยทุกข์ใจมากๆเขาก็เลยบอกพระเจ้าว่าพระเจ้า เขาอ่ะมันเหมือนมาถึงจุดที่เป็นทางตันของชีวิตมันเหมือนมาถึงจุดที่แบบว่าเขาไม่รู้จะไปยังไงต่อ เขาจะกลับไปทำงานของเขาเขาเป็น เขาเป็นเหมือนวิศวกรคอมพิวเตอร์นะคะเขาเป็นคนเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์อะไรเขาก็จะกลับไปทำงานของเขาละ แต่มีวันหนึ่ง พระเจ้าก็ ให้ให้เขาได้รับการหนุนใจก็มีคนหนุนใจเขาโดยเขียน เขียนจดหมายไปหาเขาแล้วก็บอกเขาว่าคุณอย่าล้มเลิกความฝันพระเจ้ากำลังทำงานอยู่ ผู้ชายคนนี้ก็ได้รับการหนุนใจมากเขาก็เริ่มต้นลุกขึ้นมาอธิษฐานอีกครั้งหนึ่ง เริ่มต้นลุกขึ้นมาอธิษฐานอีกครั้งหนึ่ง แล้วเขาก็อธิษฐานเผื่อเรื่องเนี้ยเขาบอกพระเจ้าเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำความฝันนี้สำเร็จได้ยังไงแต่ขอพระเจ้าช่วยเขา และหลังจากนั้นไม่นานเลยค่ะ ก็มีสมาร์ทโฟนเครื่องแรกของโลกเกิดขึ้นก็คือ iPhone iPhone เกิดขึ้นสตีฟ จ็อบส์ก็เปิดตัว iPhone แล้วก็บอกเป็นสมาร์ทโฟนที่สามารถ นำข้อมูลต่างๆมาใส่อยู่ในโทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ยสามารถใส่ข้อมูลได้เยอะมากทุกข้อมูลที่อยู่บนโลกเราสามารถเอามาอยู่ในโทรศัพท์เครื่องเดียว แต่ว่าในสมัยนั้นเนี่ยการที่จะทำแอปไปลงใน iPhone เนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากๆเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ เขาต้องตรวจสอบเยอะมากๆว่าสิ่งที่เราทำไปมันเหมาะกับโทรศัพท์ของเขาไหมจะทำให้โทรศัพท์เขาเป็นอันตรายไหมหรือว่าโอ้มันมีการตรวจสอบเยอะมาก เขาก็อธิษฐานอธิษฐานแบบพระเจ้าขอช่วยเขาเขาไม่รู้ว่าเขาจะไปหาสตีฟ จ็อบส์ยังไงเขาจะเข้าไปในบริษัท Apple ยังไงเขาจะเอาแอปเนี่ยไปไปเสนอสตีฟ จ็อบส์ยังไง แล้วอยู่มาวันหนึ่งคือเขาอะทำพระคัมภีร์อันเนี้ยค่ะ ลงไปในเว็บไซต์ตอนนั้นมันเป็น คิดว่าพี่น้องพี่น้องบางคนอาจจะเคยใช้เปิดพระคัมภีร์ที่อยู่ในเว็บสมัยก่อน เป็นพระคัมภีร์ที่อยู่ในเว็บไซต์นะคะ แล้วก็มันมีผู้ชายคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ในบริษัท Apple เนี่ย เขาก็รู้สึกเปิดพระคัมภีร์แล้วเขารู้สึกว่าเอ้ยอันนี้มันน่าจะไปอยู่ในโทรศัพท์ของเรา เขาก็เลยติดต่อมาหาผู้ชายคนนี้ ว่า คุณชื่ออะไรคุณคุณทำพระคัมภีร์อยู่ใช่ไหมคุณกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้อะไรเงี้ย ผมอะอยากให้พระคัมภีร์เนี้ยมาอยู่ใน iPhone ของเรา แล้วหลังจากนั้น หลังจากนั้นก็คือเหมือนความฝันของเขาหรือว่าสิ่งที่พระเจ้าให้เขามันติดจรวดเลยพี่น้องคนที่อยู่ในบริษัท Apple ก็ดึงตัวเข้าไป จากที่แอปพลิเคชันของเขาเนี่ยจะต้องขอเวลาเอ้ยต้องขอขออนุญาตใช้เวลานานมาก มันกลับใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเพราะว่ามีผู้ชายคนนี้เข้ามาแอปพลิเคชัน ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ค่ะที่ที่ชื่อว่า ไบเบิ้ลอีส ที่เราเปิดพระคัมภีร์อ่านกันอยู่ทุกวันนี้ก็ได้เข้าไปอยู่ในสมาร์ทโฟนแล้วก็หลังไม่ใช่แค่ iPhone เท่านั้นก็เข้าไปอยู่ใน โทรศัพท์พี่น้องทุกคนด้วยใช่ไหมก็เชื่อว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคริสเตียนบนโลกในเวลานี้มีแอปพลิเคชันนี้อยู่ แล้วมันเป็นการเติมเต็มความฝันของเขาที่เขาอยากจะให้พระคัมภีร์ไปอยู่ในมือของทุกคนแล้วเราสามารถอ่านพระคัมภีร์ที่ไหนก็ได้เราสามารถมีพระคัมภีร์อ่านในทุกๆที่พี่น้อง สำหรับผู้ชายคนนี้ถ้าเขามองย้อนกลับไปใน สามสิบ สี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยเขาไม่เคยคิดเลยว่าความฝันเนี้ยเขาจะสำเร็จได้เขาไม่เคยคิดว่าพระคัมภีร์ของเขาหรือว่าสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยมันจะสามารถลงไปอยู่ในโทรศัพท์ได้จริงๆแต่พี่น้องเมื่อถึงเวลาของพระเจ้าเมื่อถึงกำหนดของพระเจ้าทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก